ครับพี่น้องครับ ผมกำลังย่างไก่ครับพี่น้องครับ นี่ย่างหมูพี่น้องครับ ย่างหมูแซ่บๆ ครับพี่น้องครับ หมูแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง กำลังย่างหมูครับ หมูไก่เป็ด บรรยากาศพี่น้อง ครับ เจอแล้วพี่น้อง บรรยากาศ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บ ครับ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เอาไป เอาไปไว้เลย
ครับ กำลังย่างหมูครับ หมูไก่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังกินพี่น้อง กำลังกินแซ่บๆ พี่น้องครับ ครับ หมูไม้ละ 10 บาท ไม้ละ 10 บาท ใครอยู่แถวลาวเก็บมาเด้อพี่น้องเด้อ มาซอยวัดนายกป้อม เข้ามาเลยประมาณสักกิโลนึงครับ ประมาณกิโลนึง เข้ามาเลย มีทุกอย่างครับ เบียร์เหล้ามีหมด
นี่ก็
พี่น้องครับ
เจ้ายิ้มแย้มเลยเนี่ย หน้าตาไม่แจ่มใสเลยแม่ค้า เขากำลังรีวิวร้านเจ้าอยู่นะ
เอาแล้วเกี่ยวอะไรกับ
แม่ค้า
มาครับ มาครับ อยู่ซอยวัดนายกป้อมเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยู่แถวสับปะรินนะครับ มาซื้อได้นะครับ ซอยวัดนายกป้อม ครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศ
จัดการไปรอบนึงแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหม
นี่พี่น้องครับ กำลังย่างครับ อันนี้เป็นส้มหมูครับ ส้มหมู อันนี้เป็นไก่ครับ ไก่ครับ
ได้ ได้ ถามเจ๊กินไหมเนี่ย เอาไปทำอะไรกินได้ไหม นี่ วันนี้ไก่ขายไม่ออก ลูกคนงานออกมาจะมาซื้อไก่ ไก่เห็นกุ้งกลับบ้านแล้วได้กุ้ง เขาให้มาเนี่ย เราแบ่งกันไปหมดแล้ว
ว่าสิบ่เอาเด้บาดเนี่ย
ทำอะไรกินได้แล้วไม่
ว่าสิบ่เอา บ่คิดฮอดพวกเลยบ่เอามาค่ะ
ถ้าเกิดนี่ไม่มีคนเดี๋ยวผมก็ลากเข้าบ้านแล้วไก่ผมมี
เออ ใช่ ใช่
ไก่กับเป็ดผมมี
แม่มันเก็บเต็มกระสอบแล้วนี่
ได้แล้ว กว่าจะถึงบ้านก็นู่นเน่า
เน่า
ไปแล้ว ไป ครับเสือครับ
ทอด มึงจะมา6 ทุ่มมึงก็เน่าดิ
เน่า
ไปทั้งสองคนเลยนะ
ตามมาด้วย
โอ้ยแซ่บครับน้องแซ่บครับ ตำพุงตำพุงครับน้องแซ่บ
นี่เลย
แหลกจ่าที่น้องแซ่บ
ငါကိမတော့ငါ့ကိုမေးတယ်မသိကြတယ်တော့လဲအားလာတယ်အဲ့လိုပဲမေးတယ်ဒီစိတ်ကညနေဆိုစိတ်ကညနေပြောဘူး
โอ้ครับเขากินเหล้าครับ เหล้าขาวเขากินเหล้าขาว โอ้เหล้าขาวแซ่บเนาะ อะไรไหมแซ่บเหล้าขาวนะ
ของเสียเขาเนี่ยกำลัง
โอ้แซ่บเลย ไม่ค่าจะโอ้ตามมืองานนี่ไม่ค่างานเนี่ยพี่น้อง ฝากแล้วพี่น้องเด้อไอ้ซอยบ้านไอ้ลูกป้อมครับพี่น้องครับมาเลยครับ ครับมีทุกอย่างครับพี่น้องมีทุกอย่าง
คนมาเต็มร้านจะทำทันไหมเนี่ย
แป๊บไปอยู่ห้องน้ำเข้ามาให้
ถ้าเต็มร้านนี่แม่ค้าต้องจ่ายค่ารีวิวให้นะครับ พี่น้องนะครับ ถ้าคนไหนอยู่ในหมู่บ้านสับปะรีนะครับพี่น้องเด้อ เลยบ้านไอ้ป้อมมาหน่อยนะครับ ประมาณสัก ปากซอยมาสักกิโลนึงครับกิโลนึง มารับมาแล้วมาเลย อยู่ขวามืออยู่ขวามืออร่อย มีส้มตำมีไก่ย่างข้าวเหนียว หมูปิ้งก็ว่าไป แล้วก็มีผักด้วยครับ แล้วก็มีเครื่องดื่ม เหล้าเบียร์ปลาปิ้งมีหมดครับพี่น้องเลย แซ่บ
ဆေးတာဆိုအနားမှာရထားလို့ကျွန်တော်ကဆေးလို့ရတာပေါ့
ส้มไผ่โอ้ไม่ได้การครับส้มไผ่โอเค นี่ครับพี่น้องครับ เนี่ยครับเซ่ครับพี่น้องครับ
ใครออกมา
ဒီဘက်နောက်မှာကောင်းတော့တာအားလည်းငါသိကြအောင်။